การเกิดใหม่ของจักรพรรดิเกียนตอนที่สองร้อยยี่สิบสามถึงตอนที่สองร้อยยี่สิบสี่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเคล็ดวิชาโคตรเกรียนด้วยนะครับและสำหรับคนที่อยากเข้าไปอ่านเรื่องนี้เองเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยนะครับ ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อนคนที่ชื่อจางหยาไหนๆก็มีศักดิ์เป็นย่าของสกุลจัวปล่อยไปก็แล้วกันแต่จางเลี่ยกับหยวนซวยให้อยู่ต่อ ขขอบคุณมากค่ะคุณชายจัว เสี่ยวหยาแล้วฉันล่ะฉันเป็นแฟนเธอนะ คุณชายจัวหยวนซวย ไป ขอโทษนะหยวนซวยขอให้โชคดี เออคุณชายจัวผมผิดไปแล้วปล่อยผมไปเถอะ ปล่อยผมเถอะนะคุณชายจัวผมไม่กล้าอีกแล้วครับ พี่เชาพี่อยากจัดการเขายังไง ฮึ ขยะสังคมอย่างมันปล่อยไปไม่ได้ แกเป็นคนทำให้น้องสาวของฉันตกอยู่ในสภาพนั้นแกต้องตาย เออเพราะผมผิดไปแล้วขอร้องละเสี่ยวเย่ช่วยฉันด้วย เสี่ยวเย่เธอจะจัดการเขายังไง ฉันไม่อยากเห็นเขาอีกต่อไปแล้วค่ะ ส่วนที่ว่าจะจัดการเขายังไงก็แล้วแต่พี่เสี่ยวฝานเลย ได้ เสี่ยวเย่กับฉันเติบโตมาด้วยกันฉันเห็นเธอเป็นน้องสาวแท้ๆแต่พวกแกทำเหมือนกับเธอไม่ใช่คนแล้วยังคิดว่าจะรอดไปได้เหรอ เสี่ยวฝานจะจะฆ่าพวกมันเหรอ ฉันฉันยังไม่อยากตายคุณคุณชายจัว ขอร้องนะครับปล่อยผมไปเถอะผมยังไม่อยากตาย เสี่ยวฝานสิ่งที่หยวนซวยทำกับเสี่ยวเย่ สมควรตายจริงๆแต่จางเลี่ย ไม่ว่าอย่างไงก็คงมีคนหนึ่งต้องตายถึงจะทำให้ความโกรธของพวกเขาบรรเทาลงได้ถ้าอย่างนั้น ขอโทษนะหยวนซวยแต่แกต้องตายอยู่แล้วละ ฉฉันไม่ยอมทำไมทำไมต้องเป็นฉัน อะไรกันนี่นี่แก โอ้ย เสี่ยวเย่ พี่เชามาดูแลเสี่ยวเย่เถอะที่เหลือฉันจัดการเอง พี่เชากับเสี่ยวเย่เป็นคนธรรมดาการเห็นคนตายต่อหน้าเป็นเรื่องร้ายแรงเกินไป เดะได้สิ คุณชายจัวเรื่องทั้งหมดในวันนี้เป็นเพราะหยวนซวยแต่ตอนนี้มันตายไปแล้ว ผมรู้ว่าผมก็มีส่วนผิดคุณชาย โทษตายละได้โทษเป็นยากเว้น ครับผมเข้าใจ อ้า ก็คุณชายจัวเท่านี้ได้หรือยังครับ อืมไปซะ ครับขอบคุณครับคุณชายจัว โชคดีที่เราตัดช่องน้อยแต่พอตัวไปก่อนถึงเอาชีวิตรอดมาได้ พี่เชาเรื่องจบแล้วกลับกันเถอะ คุณชายจัวนี่คือที่พักที่ผมเตรียมไว้ให้พี่เชากับเสี่ยวเย่พอใช้ได้ไหมครับ อืมใช้ได้ อ่ะรับนี่ไปช่วยร่างกายแข็งแรงรับประกันว่าโรคร้ายไม่มาก้ำกายขขอบคุณมากครับ เอาละไปได้แล้ว ถ้างั้นผมไม่รบกวนแล้วนะครับถ้ามีอะไรก็เรียกใช้ได้ทุกเมื่อเลย พี่เชาเมื่อกี้พี่บาดเจ็บกินเข้าไปสักเม็ดนะมันจะช่วยรักษาแผล ฉันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าร่างกายของเสี่ยวเย่ อืมไม่นะไม่เอา ฉันจะทำยังไงดีน้องสาวกลายเป็นแบบนั้นฉันควรต้องทำยังไง ไม่ต้องห่วงนะพี่เชาผมจะช่วยให้เสี่ยวเย่ผ่านพ้นมันไปให้ได้ สิ่งที่ทำได้ตอนนี้มีแต่ใช้พลังกำจัดความทรงจำที่เลวร้ายของเสี่ยวเย่ออกไปไม่ให้เรื่องพวกนี้มารบกวนเธอได้อีกไม่อย่างนั้นต่อจากนี้ทั้งชาติเธอคงไม่มีวันมีความสุข เออเสี่ยวฝานนายจะทำยังไง จิตเทวะ ลบออก หืม ตอนนี้เสี่ยวเย่ลืมความทรงจำไม่ดีพวกนั้นไปหมดแล้ว พี่เสี่ยวฝานพี่เชาฉันเป็นอะไรไป เสี่ยวเย่น้องน้องยังจำพวกหยวนซวยได้หรือเปล่า หยวนซวยใครคะ เสี่ยวฝานทำได้ขนาดนี้เรามีพี่น้องอย่างเขาเป็นโชคดีที่สุดในชีวิตเลยจริงๆ เป่าเป่าเป่าเสี่ยวเย่กลับเข้าห้องไปพักผ่อนก่อนนะ เพื่อลบความทรงจำของเสี่ยวเย่พลังที่ฉันสั่งสมมาก็เสียหายไปเหมือนกันแต่แค่เสี่ยวเย่ไม่เป็นอะไรทั้งหมดนี้มันก็คุ้มค่า กลับห้องไปพักผ่อนนะพี่มีเรื่องจะคุยกับเสี่ยวฝาน เสี่ยวฝานบุญคุณครั้งนี้ฉันไม่รู้จะตอบแทนยังไงต่อจากนี้ชีวิตของฉันเป็นของนาย พี่เชาเราเป็นพี่น้องกันอะไรที่ช่วยได้ฉันก็ต้องช่วยอยู่แล้ว จัวปู้ฝานมันกล้าทำกับฉันขนาดนี้มันจะต้องชดใช้ เสี่ยวหยาใจเย็นก่อนลูกจัวปู้ฝานนั้นไม่ใช่คนที่จะเอาเรื่องได้ง่ายๆหรอกนะหลี่หลิว จะร้ายกาจสักแค่ไหนกันเชียว คุณท่านที่สี่แห่งตระกูลจัวเป็นน้องเขยของฉันมันจะไม่ไว้หน้ากันเชียวเหรอ จางปิงลูกน้องมันก็แค่คนคุมอำนาจใต้ดินแต่ฉันรู้จักคนของพันธมิตรสายบู ไม่จำเป็นต้องกลัวมันหรอกเสี่ยวหยาช่วงนี้อย่าออกไปไหนอยู่บ้านไปก่อน เรื่องที่เหลือพ่อจะจัดการเองใครหน้าไหนก็รังแกลูกสาวฉันไม่ได้ทั้งนั้น เฮ้อช่วงนี้ก็อดไปเที่ยวเลยสิ ฉันมีเรื่องกับจัวผู้ฝ่านไม่ได้ก็จริงแต่นางหวังเย่น่ะมันไม่เกี่ยวฉันจะโพสต์รูปที่มันเปลื้องผ้าลงเน็ตให้หมดทุกคนจะต้องได้เห็นมันจะต้องได้รับความอับอาย